รู้ทันฝนฟ้าอากาศวันนี้ เรามีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ มารับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูกันที่เรดาร์ตรวจวัดสภาพอากาศจากเว็บไซต์ windy dot com จะเห็นได้ว่า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมอ่าวไทยตอนบน มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านภาคใต้ตอนบน ลงสู่ทะเลอันดามันตอนบน ประกอบกับร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนบน ในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ส่งผลให้บริเวณดังกล่าว มีฝนตกเพิ่มขึ้น โดยมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนบน คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณภาคใต้ มีกำลังอ่อน ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้กำลังอ่อน พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง โดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองได้ในระยะแรก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน และจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก พยากรณ์อากาศสำหรับวันนี้ ภาคเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมแปรปรวนความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยอยู่บริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วย สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรของท่านเอาไว้ด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง หากมีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา เราจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ฟังเป็นระยะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆได้ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ